เปิดใบสีต่อเวียนเทียนเลยเนาะ
ครับ
พอแต่พอนี่เลิก เบิก จะเบิกบายสี เลิกงามยามดี จะเปิดบายสี มงคล ขอเชิญถวยเทพเทวาเบื้องบน ขอเชิญถวยเทพเทวาเบื้องบนเปิดใบสี มงคล ช่วยดลบันดาลเอ่ยช่อ อันชันจะเปิดใบสี ผ้าพันเอาใบสีควันออกมาดู เอ้ยเอ้ยช่อ เรนูตามตำราของครู ที่ได้รู้เรียนมาณกำกวมงวมแม่ธรณีสารโอติโนโสธายะ สีสีเอิกกระเลิกเบิกใบสี ดึงค่อยดึงค่อยจับ จับ ขยับเบาๆไม่ว่าคนแก่หรือสาวไม่ให้ของเขา โลยลา ไม่ได้โพเท็จฉันสังเกตเลยมา ไม่ได้โพเท็จฉันลองสังเกตเลื่อยมาเป็นใบเสกคนชราดูแล้วก็น่า เชิญใจ เอ้ยช่อ ลำใหญ่
เล็ก เล็กมานี่
เปิดใบสีแม่ไม้เปิดให้แรงแรง เอ้ยช่อ ใบเตยถ้าเป็นไม่เสียงกระเทยยานาอายยาแนง เอ้ยช่อ ฟักแฟง ไม่ได้แกล้งใบสีนี่สวย จริงจริง เปิดออกมาแล้วประกอบไปด้วย5 ชั้น รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
ส่งให้ลูกนาคลูกนาคคุณพ่อคุณแม่ป้อนไข่ป้อนมะพร้าวให้ลูกนาคด้วยเลยนะ
มองเฝ้าเมื่อถึงคนทำอยากจะทักอยากจะถามอยากทักอยากถาม สีงามไม่เบา ใบสีคนแก่ต้องช่วยแก้ ช่วยกาว ใบสีคนแก่ ช่วยแก้ช่วยเกา ใบสีสาวๆคอยประลาวประโลมเอ่ยชอ ไม่ยอมอยากเอาใบสีไปนอนชมหลวงพ่อคงไม่ให้เอาไป เอ่ยชอ ลำใหญ่ไม่รู้ว่านานอีกสักเท่าไร จะได้มาเปิดใบสี ช่องลม โยมภาวนาคำว่าชัยโยชัยยะนาคะปะทะวิโบกคะเล ถ้ายาวไปก็ภาวนาคำว่าชัยยะชัยยะจากซ้ายย้ายไปขวานะโยมนะพุทธังชัยมังคลังก็ได้ รอบที่สองธัมมังชัยมังคลัง รอบที่สามสังฆังชัยมังคลัง
ใครได้ไข่ได้มะพร้าวแล้วลูกนาคส่งให้แม่กับพ่อเลย แม่กับพ่อป้อนไข่ป้อนมะพร้าวให้ลูกนาคหน่อยเจ้าค่ะ
เลิกงาม ยามดีเอ่ยสีมงคล เลิกงาม ยามดีเอ่ยสี มงคล เริ่มต้น จดเทียนเอ่ยขึ้นเวียนเอ่ย โอ้ ละนายป้อนสามคำแม่ ละนายหน่อย เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ยป้อนเยอะจังเลยเอ้ย อ่ะน้ำมะพร้าวด้วยนะน้ำมะพร้าวสามคำไข่สามคำนะครับ เปรียบเสมือนน้ำใจใสบริสุทธิ์ของพ่อของแม่ ที่เกิดมาโดยธรรมชาติ แหวนที่หนึ่งบริสุทธิ์นักเอ่ยสมมุติไว้ แหวนที่หนึ่ง บริสุทธิ์นักเอ่ยสมมุติไว้ โสริโย อโน ไทย ซึ่งปลายสีเอ้ย ละนายโอละนายหน่อย เอ้ยเฮ้อ เฮ้อ เออ เออ
ครับก็ขอกราบอาราธนาพี่บันเทิงหรือว่าลูกศิษย์ก็ได้นะครับ พี่บันเทิงหรือว่าจะส่งลูกศิษย์มาก็ได้ ช่วยเจิมหน้านาค เพื่อเป็นสิริมงคลให้ลูกนาคทั้ง36นาคหน่อยก็รับผม
มนต์หลวงพี่หนุ่ยเจิมแทนหลวงพ่อบันเทิง
โยมก็เวียนเทียนด้วยป้อนไข่ป้อนมะพร้าวด้วยเจิมหน้านาคด้วยเราทำไปพร้อมกันเลยถ้าทำทีละอย่างทีละอย่างเดี๋ยวจะกินเวลาโยมไปเยอะ
อุณโลมานปชายเต อ่ะหนัก ใกล้ถึงค่อยชันเข่าก็ได้นะชันนานๆแล้วปวดขา รอให้หลวงพี่มาก่อน แหวนที่สอง บริสุทธิ์นะเอ่ยสมมุติไว้ แหวนที่สอง บริสุทธิ์นะเอ่ยสมมุติไว้ หลักสอนให้จอมตรายเอ่ยสามพุทโธ เอ้ยโอ เจ้าดอก โอเจ้าดอก อัญชันนา เจ้าดอกอัญชันเอ้ย พันลอยวอน แว่นที่สามบริสุทธิ์นะ สมมติไว้ แว่นที่สามบริสุทธิ์นะ สมมติไว้พระสุริโย อโน ไทย ซึ่งบายสี เอ้ย ละนายโอละนาย หน่อยเอ้ย มีโชคมีชัย บทนาบุญกับพระนาคทั้ง36นาค คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ในเมตตาบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อบันเทิงเจ้าวาดวัดช่องลม วันนี้จัด พิธีบรรพชาผสมบท บวชนาคเฉลิมพระเกียรติ ประจำปีของวัดเราวันนี้เป็นที่น่าอนุโมทนาชื่นใจ